ภาษากายของคนที่ประสบความสำเร็จมักสะท้อนถึงลักษณะของผู้นำและความมั่นใจอย่างชัดเจน การแสดงออกทางร่างกายที่พวกเขามีสามารถส่งสัญญาณไปยังผู้อื่นได้ว่าพวกเขามีความสามารถในการตัดสินใจ และรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวการเข้าใจ และใช้ภาษากายอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้คนประสบความสำเร็จได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หนึ่งในลักษณะสำคัญของภาษากายของคนที่ประสบความสำเร็จคือการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองคนที่มีความมั่นใจมักจะแสดงออกผ่านท่าทางที่ตรงไปตรงมาเช่นการยืนตัวตรงการถือท่าทางที่สง่างาม หรือการเดินอย่างมั่นคง และไม่รีบร้อนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นการฝึกฝนและการแสดงออกที่มีสติในการควบคุมตัวเองคนที่ประสบความสำเร็จมักเข้าใจถึงพลังขององค์การยืน หรือการนั่งในท่าทางที่ไม่เกร็ง เพราะการทำเช่นนี้จะช่วยให้พวกเขาดูมีความมั่นใจ และพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ การสบตาเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารทางภาษากายที่ช่วยแสดงถึงความมั่นใจคนที่ประสบความสำเร็จมักจะสบตากับคู่สนทนาในระยะเวลาที่เหมาะสม และมีความมั่นคงในสายตาของตนเองการสบตาที่ดีช่วยให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงและความไว้วางใจ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพการหลบตาหรือหลีกเลี่ยงการสบานสบารกธรรมทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นใจหรือไม่พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของพวกเขา ท่าทางมือและการเคลื่อนไหวของร่างกายก็เป็นส่วนสำคัญของภาษากายที่ช่วยให้คนดูมีความมั่นใจและเป็นผู้นำ การใช้มือในขณะพูดคุยเพื่อแสดงออกถึงความคิดและความมั่นใจในการสื่อสาร ช่วยให้ข้อความที่เราอยากจะถ่ายทอดดูชัดเจนและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จมักจะใช้มือในการเน้นคำพูดหรืออธิบายสิ่งต่างๆ ให้มีพลังมากขึ้น การเคลื่อนไหวมือที่เหมาะสม ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคง และความชัดเจนในการนำเสนอความคิดเห็น อีกหนึ่งลักษณะของภาษากายที่สื่อถึงความเป็นผู้นำคือการควบคุมพื้นที่รอบตัวหรือที่เรียกว่า power posture หรือท่าทางที่แสดงถึงความควบคุมและความมั่นคง เช่น การยืนยืดตัวหรือการนั่งในท่าที่เปิดกว้าง ซึ่งจะทำให้เราดูเป็นผู้นำ และได้รับการเคารพจากผู้อื่น การควบคุมพื้นที่รอบตัวแสดงถึงความมั่นใจในการเป็นผู้นำ และไม่รู้สึกอึดอัดหรือจำกัดภายในพื้นที่ของตัวเอง นอกจากนี้การรักษาระยะห่างทางกายภาพที่เหมาะสม ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญยอในการแสดงความมั่นใจ และความเป็นผู้นำคนที่ประสบความสำเร็จมักจะเข้าใจถึงการรักษาระยะห่างระหว่างตนเอง และผู้อื่น ในสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ทำให้คนอื่น รู้สึกว่ามีการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวเกินไปหรือทำให้ผู้คนรู้สึกไม่สบายใจแต่พวกเขาจะสามารถสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ได้ดีในขณะเดียวกันการรักษาระยะห่างที่เหมาะสมนี้แสดงถึงความมั่นคงในตัวเอง และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ การควบคุมอารมณ์และการไม่แสดงออกถึงความเครียด หรือความวิตกกังวล ก็เป็นส่วนสำคัญในการแสดงภาษากายที่มีเสน่ห์และความมั่นใจผู้นำที่ประสบความสำเร็จมักจะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ โดยไม่แสดงท่าทางที่แสดงถึงความวิตกกังวล หรือความเครียดการไม่แสดงท่าทางที่เกินความจำเป็นช่วยให้ผู้อื่น รู้สึกปลอดภัย และมั่นใจในการตัดสินใจที่ผู้นำทำ คนที่ประสบความสำเร็จจะเข้าใจถึงความสำคัญของการทำท่าทางที่สงบ และไม่แสดงท่าทีที่เครียดเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายท่าทางที่ไม่กระวนกระวายและการหายใจ ที่เป็นปกติจะช่วยให้พวกเขาดูมั่นคง และสามารถตัดสินใจได้ดีในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ความสามารถในการควบคุมอารมณ์นี้จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อมั่นในตัวผู้นำ และช่วยเสริมสร้างความเป็นผู้นำที่น่าไว้วางใจ การใช้ภาษากายที่แสดงถึงความมั่นใจไม่ใช่เพียงแค่การควบคุมท่าทาง และการเคลื่อนไหวของร่างกายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการแสดงออกที่สะท้อนถึงความจริงใจ และความเปิดใจในการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คนที่ประสบความสำเร็จมักจะฟังคนรอบข้างอย่างใส่ใจ และเปิดกว้างต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง ซึ่งการแสดงออกทางภาษากายที่เหมาะสมเช่นการโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย หรือการพยักหน้าเมื่อฟังจะช่วยแสดงให้เห็นว่า เรากำลังให้ความสนใจกับสิ่งที่ผู้อื่นพูด และสามารถเปิดใจรับฟังความคิดเห็นอย่างจริงจัง การใช้ภาษากายในการแสดงถึงความเป็นผู้นำและความมั่นใจนั้น ต้องการการฝึกฝน และการทำความเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมักจะตระหนักถึงการสื่อสารที่ผ่านทางร่างกาย และการพัฒนาภาษากายของตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การแสดงออกทุกครั้งมีประสิทธิภาพ และตรงกับสิ่งที่ต้องการสื่อความสามารถในการใช้ภาษากายได้อย่างเหมาะสม จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างภาพลักษณ์และเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองในทุกสถานการณ์ การใช้ภาษากายในลักษณะที่แสดงถึงความเป็นผู้นำและความมั่นใจนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่จากท่าทางภายนอกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติ และสะท้อนถึงความเข้าใจภายในตัวเอง ผู้นำที่ประสบความสำเร็จมักจะมีความสามารถในการสื่อสารความรู้สึกและท่าทางที่ไม่เกินจริง ความมั่นใจที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างโอ้อวด หรือแสดงให้เห็นในลักษณะของความหยิ่งโส แต่เป็นการแสดงออกที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจและเชื่อมั่นในตัวผู้นำ คนที่มีภาษากายแสดงถึงความเป็นผู้นำจะรู้วิธีที่จะสร้างความสมดุลในการสื่อสารระหว่างการแสดงออกที่ชัดเจน และการฟังคนอื่นอย่างจริงใจเมื่อเราฟังผู้อื่น ด้วยการตั้งใจและแสดงออกผ่านการพยักหน้าหรือการโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย จะทำให้คนรู้สึกว่า เราใส่ใจ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาพูด ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและส่งเสริมบรรยากาศของความไว้วางใจในทีมงานหรือการสนทนา การที่ผู้นำมีท่าทางที่เปิดเผย และไม่ปิดกั้นตัวเองหรือท่าทางที่เก็บกด จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงได้ง่าย และไม่รู้สึกกลัวที่จะพูดคุย หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นท่าทางที่เปิดเผย และธรรมชาติช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร และส่งเสริมการทำงานร่วมกันในทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเมื่อทุกคนรู้สึกปลอดภัยในการแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ และความร่วมมือจะเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ การใช้ท่าทางที่มีเสน่ห์และแสดงถึงความมั่นใจ ในการพูดและการแสดงออก ยังช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้นำ ด้วยเช่นการยืนตรงและการสะบัดสตานบานอย่างมั่นคงระหว่างการพูดจะทำให้คำพูดของผู้นำดูมีน้ำหนัก และดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น การไม่หันเหสายตาหรือหลบหลีกการสบตาจะช่วยเสริมสร้างความรู้สึกว่าผู้นำมั่นคง และมีความตั้งใจในการพูด สิ่งนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นผู้นำที่สามารถไว้วางใจได้ เมื่อพูดถึงภาษากายของคนที่ประสบความสำเร็จ ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือการไม่แสดงท่าทางที่ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกกดดัน เช่นการหลีกเลี่ยงการขัดจังหวะหรือการแสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเลือกที่จะฟังอย่างใส่ใจ และไม่แสดงท่าทางที่ทำให้เกิดความอึดอัดต่อผู้อื่น การแสดงความเคารพและให้เกียรติผู้อื่นในทางภาษากายเป็นสิ่งที่สำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความไว้วางใจในทุกๆการทำงาน อีกหนึ่งลักษณะที่พบได้บ่อยในภาษากายของคนที่ประสบความสำเร็จคือการแสดงออกที่มีสติ และสามารถควบคุมตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หรือในการเจรจาที่มีความตึงเครียดคนที่ประสบความสำเร็จ จะไม่แสดงท่าทางที่กระวนกระวายหรือลังเลพวกเขาจะรู้วิธีที่จะแสดงออกถึงความมั่นใจและความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีความกดดันสูง การรักษาความสงบ และไม่แสดงท่าทางที่ตกใจ หรือวิตกกังวลเมื่อเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก เป็นสัญญาณหนึ่งของความเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจ เพราะความมั่นคงทางจิตใจและภาษากายที่สงบจะช่วยให้ผู้อื่น รู้สึกปลอดภัย และมั่นใจในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้นำในช่วงเวลาที่มีความท้าทาย นอกจากนี้การแสดงออกที่ดูเป็นธรรมชาติ และมั่นคง ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับทีมงานหรือผู้ร่วมงานการแสดงออกที่เกินความเป็นนอจริง หรือความพยายามที่จะดูเหมือนผู้นำที่มีอำนาจมากเกินไปสามารถทำให้เกิดระยะห่างหรือความไม่เชื่อใจได้การแสดงความเป็นผู้นำที่แท้จริงจึงต้องมาจากความจริงใจ และการแสดงออกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ และความสัมพันธ์ในทีม ภาษากายของคนที่ประสบความสำเร็จจึงไม่ใช่เพียงแค่ท่าทางที่ดูดีหรือเทคนิค ในการสร้างภาพลักษณ์แต่เป็นการสื่อสารความมั่นใจ และความสามารถในการรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติ และสะท้อนถึงความเข้าใจในตัวเอง ความสามารถในการใช้ภาษากายเพื่อแสดงถึงความมั่นใจ และความเป็นผู้นำสามารถพัฒนาได้จากการฝึกฝน และการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างคนการฝึกฝนภาษากายที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และผู้อื่นได้อย่างยั่งยืน การฝึกฝนภาษากายที่แสดงถึงความมั่นใจ และความเป็นผู้นำไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันต้องการเวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่องการฝึกสังเกตภาษากายของคนรอบข้างในสถานการณ์ต่างๆ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษากายของตัวเองได้ดีขึ้น การสังเกตการแสดงออกทางร่างกายของผู้อื่นในขณะทำงานหรือในสภาพแวดล้อมที่มีความกดดันสูงจะช่วยให้เราสามารถปรับใช้ท่าทางของตัวเอง ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ หนึ่งในวิธีที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในภาษากายได้คือการฝึกการพูดต่อหน้าผู้คนในสถานการณ์ต่างๆ การฝึกพูดต่อหน้ากระจกหรือการฝึกพูดในที่สาธารณะจะช่วยให้เราได้ฝึกท่าทางและการแสดงออกที่เหมาะสมระหว่างการพูด คนที่ประสบความสำเร็จมักจะฝึกการพูดให้มีความมั่นใจ และให้ท่าทางของตัวเองสะท้อนถึงความคิดที่ชัดเจน และเชื่อมั่นในสิ่งที่พูดการพูดอย่างชัดเจน และไม่รีบร้อนจะช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรามีความสามารถในการสื่อสารที่ดี การฝึกพูดและการแสดงออกทางภาษากายอย่างมีสติช่วยให้เราควบคุมท่าทางที่เหมาะสมได้ดีขึ้น ในทุกสถานการณ์ เช่น การใช้มือเพื่อเน้นคำพูดหรือการยืนตรง และสบตาคู่สนทนาอย่างมั่นใจ จะทำให้คำพูดของเรามีอิทธิพล และดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น การใช้ภาษากายที่เชื่อมโยงกับคำพูดของเราจะช่วยเพิ่มความหนักแน่นให้กับสิ่งที่เรากำลังพูดและทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวเรา การรู้จักแสดงออกผ่านภาษากายในขณะที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่นการประชุมที่สำคัญ หรือการเจรจาทางธุรกิจ จะช่วยให้เราดูมั่นคง และมีเสน่ห์การรักษาท่าทางที่สงบ และไม่แสดงท่าเครียดจะช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ การไม่แสดงท่าทางที่กังวลหรือไม่มั่นใจ จะทำให้ผู้อื่นเชื่อมั่นว่า เรามีความสามารถในการตัดสินใจ และนำพาทีมไปในทิศทางที่ดี อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยให้ภาษากายของเรามีความมั่นใจ และแสดงถึงความเป็นผู้นำคือการมีสมาธิ ในการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การแสดงออกที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำหรือความคิดเห็น จากคนรอบข้างเป็นการแสดงถึงความมีเสน่ห์ในตัวเองการฟังอย่างจริงใจ และแสดงออกด้วยการพยักหน้าหรือการโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจในสิ่งที่ผู้อื่นพูดและให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพวกเขา สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้ผู้อื่น รู้สึกว่า เราคือผู้นำที่เข้าใจและยอมรับความคิดเห็นจากทุกคน การใช้ภาษากายในลักษณะที่แสดงถึงความมั่นใจ และความเป็นผู้นำยังสามารถช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงานหรือในองค์กรได้เมื่อผู้นำสามารถแสดงออกถึงความมั่นคงในตัวเองและท่าทางที่เป็นธรรมชาติผู้อื่น จะรู้สึกสบายใจและพร้อมที่จะทำงานร่วมกับผู้นำได้อย่างเต็มที่การแสดงออกทางภาษากายที่ดีจะช่วยส่งเสริมความไว้วางใจและความเคารพในผู้นำการมีภาษากายที่เหมาะสม ในทุกๆสถานการณ์จะทำให้เราได้รับความสนับสนุน จากทีมงานและสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกฝนภาษากายที่สื่อถึงความมั่นใจและความเป็นผู้นำสามารถทำได้หลายวิธี การศึกษาภาษากายของผู้นำที่ประสบความสำเร็จและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ช่วยให้เราพัฒนาทักษะนี้ได้นอกจากนี้การฝึกฝนในสถานการณ์จริงจะช่วยให้เรามีประสบการณ์และเรียนรู้วิธีการปรับใช้ท่าทางและการแสดงออกให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การพัฒนาภาษากายที่มีเสน่ห์จะช่วยให้เราเติบโตทั้งในด้านบุคลิกภาพและความสำเร็จในชีวิตการงาน การพัฒนาภาษากายเพื่อแสดงถึงความมั่นใจ และความเป็นผู้นำนั้น ไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ยังมีผลกระทบเชิงบวกต่อการสร้างภาพลักษณ์ในสายตาผู้อื่น เมื่อเรามีท่าทางที่เหมาะสม และมั่นคงในทุกสถานการณ์จะทำให้ผู้คนรอบข้างมองว่า เราคือบุคคลที่สามารถรับผิดชอบ และนำพาพวกเขาไปในทิศทางที่ดีการแสดงออกทางภาษากายที่ตรงไปตรงมาและไม่ซับซ้อนทำให้ผู้อื่น รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เปิดกว้างและสามารถเชื่อถือได้ ในบางสถานการณ์ที่อาจมีความกดดันสูงการที่ผู้นำสามารถรักษาท่าทาง และความสงบได้จะส่งผลให้เกิดการรับรู้ว่า เขามีความสามารถในการตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาได้อย่างมั่นใจยกตัวอย่างเช่น ในการเจรจาหรือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนท่าทางที่สงบ และการไม่แสดงความกังวลบนใบหน้าจะทำให้เราดูมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ร่วมงานหรือคู่เจรจา การไม่แสดงท่าทางที่วอกแวกหรือวิตกกังวลในขณะพูดคุยจะทำให้ผู้อื่น รู้สึกว่าผู้นำของพวกเขามีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการทำและพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยความมั่นใจ การแสดงท่าทางที่มั่นคงไม่เพียงแต่จะทำให้เราได้รับความเคารพจากผู้อื่น แต่ยังช่วยให้เราสามารถส่งสารที่เราต้องการสื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการมีท่าทางที่เหมาะสมสามารถสะท้อนถึงความคิดที่มีกระบวนการคิดที่ชัดเจนและมั่นคง หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาภาษากายเพื่อความมั่นใจ และความเป็นผู้นำคือการทำความเข้าใจตัวเองและพัฒนาความรู้สึกภายในให้เป็นที่มาของการแสดงออกทางร่างกายที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิด และรู้สึกคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมักจะไม่ต้องพยายามมากในการแสดงออกทางภาษากาย เพราะความมั่นใจนั้นมาจากการยอมรับตัวเอง และการรู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเองดีแล้ว เราก็สามารถแสดงออกได้อย่างเป็นธรรมชาติและมั่นคง การพัฒนาภาษากายที่มีความมั่นใจ และความเป็นผู้นำยังสามารถช่วยในการสร้างบรรยากาศของความร่วมมือในทีมได้เมื่อผู้นำสามารถแสดงออกทางร่างกายอย่างมั่นใจ และสงบสิ่งนี้จะช่วยให้สมาชิกในทีมรู้สึกว่าเขามีความสำคัญและได้รับการสนับสนุนจากผู้นำพวกเขาจะรู้สึกว่าผู้นำสามารถรับฟังความคิดเห็นและทำการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทีมได้ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันและกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาในองค์กร การแสดงออกทางภาษากายของผู้นำไม่ควรเป็นการแสดงออกเพื่อให้คนอื่นยอมรับหรือมองว่า เราคือผู้นำที่ดีที่สุดแต่ควรเป็นการแสดงออกที่สะท้อนถึงการมีวิสัยทัศน์ การรับผิดชอบ และการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงานการแสดงออกที่มาจากความตั้งใจและความจริงใจ จะช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกเชื่อมั่นในตัวผู้นำและยอมรับในวิธีการที่เขาใช้ในการนำพาทีมไปสู่เป้าหมาย เมื่อเราพัฒนาและปรับใช้ภาษากายที่เหมาะสม ในทุกสถานการณ์จะทำให้เราสามารถสร้างความประทับใจในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นการประชุมที่สำคัญการเจรจาธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันคนที่มีภาษากายที่มั่นคง และสงบมักจะได้รับความเคารพ และความไว้วางใจจากผู้อื่น เพราะความมั่นคงภายในจะสะท้อนออกมาเป็นท่าทางที่มีเสน่ห์และมีความน่าเชื่อถือ สุดท้ายแล้วภาษากายของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการแสดงออกทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สะท้อนถึงความมั่นใจ และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตามการใช้ภาษากายที่เหมาะสม และมีเสน่ห์จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำและทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้านของชีวิต